นะครับก็อยู่ฝั่งตรงข้ามอัฒจันทร์ ทางด้านทิศตะวันตกครับในส่วนสนามเปตองนะครับจะอยู่
60 คน ฝ่ายสปป.ลาวจำนวน 60 คน ฝ่ายไทยมหาวิทยาลัย
ครับผมพันโทสามารถแก้วชีวัยหัวหน้าฝ่ายยุทธการกองกำลังสุรนารีนะครับรับผิดชอบเป็นหน้าที่พิธีกรในวันนี้
แสดงความเคารพประธานในพิธี ทั้งหมด
รองผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 4 และท่านอำนวยสุริยการ
ខ្ញុំសូមប្រកាសបើកកម្មវិធីប្រកួតកីឡាដើម្បីផ្សារភ្ជាប់ទំនាក់ទំនងមិត្តភាពរវាងភាគី3ប្រទេសចាប់ពីពេលនេះការប្រកួតកីឡាដើម្បីផ្សារភ្ជាប់ទំនាក់ទំនងមិត្តភាពសាមគ្គីភាព។
ชาการภูมิภาคที่ 4 ตลอดจนผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกท่าน ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติ
นำไปสู่ความร่วมมือในด้านต่างๆในห้วงวันที่ 18 ถึง 19 การแข่งขันใช้พื้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีอำเภอเมืองหน้าแผนกการต่างประเทศแขวง กรุณาเปิดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง
ครับและลำดับต่อไปนะครับท่านประธานร่วมทั้ง3ฝ่ายจะได้กล่าวเปิดการแข่งขันตามขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลตรีวิรยุทธ์รักศิลป์ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีประธานฝ่ายไทยกล่าว
ท่านผู้ฝึกและนักกีฬาเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ทั้งหมด 61 ท่าน ยิง 4 ท่าน
นะครับบริเวณสนามฟุตบอลถ่ายขึ้นไปข้างบนครับ
ครับบันทึกภาพครับ1 2 3ครับหยุดภาพครับ1 2 3ครับเรียบร้อยครับ
ครับต้องขอขอบคุณท่านประธานร่วมทั้ง3ฝ่ายและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับสำหรับพิธีเปิดนะครับการแข่งขันของเราได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับนักกีฬาประวัติศาสตร์นะครับที่เรา มีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าเป็นนี้ ครับเริ่มทำการแข่งขันครับโดยฝ่ายลาวเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกบอลก่อนนะ ทาง ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่26ส่งมาหมายเลข107ส่งคืนหลังไปนะครับ ฝั่งไทยมาเลยครับเป็นไงครับหมายเลข36ต้อง รอกันเลยครับ ครับสปป.ลาวส่งมาแดนหนาหา14มาแดนยิงวะครับโอ้ฝ่ายไทย
ด้วยครับ กองเชียร์วันนี้เราเชียร์นะ ชาร์จกันแน่นแล้วนะครับกองเชียร์เดี๋ยวท่านผู้ชมทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ครับร่วมรับทีม อำนวยการแข่งขันในครั้งนี้ครับ หมายเลข 45 เขาวิไลคำจันทมาศ 40 ท้าวพินกร แก้วพนาภัย ผู้จำผู้ฝึกสอน หมายเลข 81 วัชชัยทัพพิเศษ ครับหมดครึ่งแรกแล้วพี่น้องสปป.ลาวนำทีมไทย2-0ครับ